สวัสดีค่ะนิ้งนะคะ วันนี้เราอยู่ที่จาเรมคลินิกค่ะ วันนี้นิ้งจะมาทำตาสองชั้นนะคะ ตามมาดูกันเลยค่ะ ที่นิ้งเลือกทำตาที่จาเรมนะคะ เพราะว่าคุณหมอเป็นจักษุแพทย์นะคะ แล้วก็มีความเชี่ยวชาญด้านดวงตามากๆเลยค่ะ มั่นใจนะคะว่าคุณหมอจะไม่ทำให้ ตานิ้งเป็นตาหอยแครงแน่นอนค่ะ
น้องนิ้งนะคะ มาด้วยปัญหาที่ว่าตาชั้นเดียวหนึ่งข้าง ตาสองชั้นอีกข้างหนึ่ง น้องนิ้งอยากได้ตาสองชั้นที่เห็นชัดเจน แต่งหน้าได้ง่ายๆ ก็เลยมาปรึกษาคุณหมอที่ Jarem Clinic ค่ะ
นิ้งทำตาครบ 7 วันแล้วนะคะ วันนี้คุณหมอนัดตัดไหมค่ะ แล้วก็ดูแผลนะคะ ก็ยังมีอาการบวมอยู่เล็กน้อยนะคะ หลังจากที่เห็นชั้นตาของตัวเองนะคะ ก็รู้สึกประทับใจมากค่ะ ชอบมากค่ะ รู้สึกว่าตาโตขึ้นนะคะ แล้วก็มองเห็นได้ชัดขึ้นค่ะ ชอบมากค่ะ วันนี้ก็ครบ 1 เดือนแล้วนะคะ หลังจากที่ทำตา2ชั้นนะคะ รู้สึกว่าหน้าหวานขึ้นค่ะ แล้วก็คนรอบข้างนะคะ ทักค่ะว่า เอ้ย ไปทำตามาจากที่ไหนอะไรเงี้ยค่ะ นิ้งก็แนะนำไปนะคะ หลายคนอยู่ ก็ขอขอบคุณคุณหมอนะคะ ที่ทำให้ตาของนิ้งดูสวยขึ้นค่ะ ใครสนใจนะคะ อยากทำตาสองชั้นสวยๆแบบนิ้งนะคะ แนะนำเลยที่จาเรมคลินิกค่ะ